ใครที่อยากหน้าขาวไม่อยากหน้าดำไม่อยากผิวเสื่อมไม่อยากแก่ก่อนวัยนี่คือสิ่งที่คุณต้องใช้ถ้าไม่ใช้ถือว่าผิดนะคะมันคือวิตามินซีค่ะวันนี้จะบอกสามเคล็ดลับการใช้วิตามินซีเพื่อให้ผิวขาวเด้งสว่างใสอย่างแรกเลยนะอยากมีผิวขาวไวให้ทาวิตามินซีไม่ใช่กินนะคะอันนี้จะไม่ได้มั่วนะแพทย์ผิวการันตีเรื่องนี้เลยนะคะว่าการกินวิตามินซีไม่ใช่ว่าดีนะคะมันดีแต่ว่ามันจะผ่านการดูดซึมในกระเพาะแล้วมาที่ผิวหนังเนี่ยมันต้องผ่านการดูดซึมของอวัยวะอื่นไปจนเกือบหมดแล้วแพทย์ผิวหนังจึง confirm เลยว่าอยากผิวขาวให้ใช้วิตามินซีทาผิวโดยตรงเลยอย่างที่สองนะคะเซรั่มวิตามินซีที่ดีต้องเลือกที่มีความเสถียรสูงโดยส่วนตัวเซแล้วนะคะเลือกวิตามินซีที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะเพราะมีความเสถียรสูงที่สุดเมื่อเทียบเท่ากับวิตามินซีในท้องตลาดและยังสามารถดูดซึมสู่ผิวได้อย่างต่อเนื่องยาวนานกว่าอีกด้วยจึงมีประสิทธิภาพในการ boost ผิวขาวได้อย่างต่อเนื่องอย่างที่สามค่ะการใช้เซรั่มวิตามินซีอย่างถูกต้องแนะนำให้ทาเซรั่มวิตามินซีก่อนทากันแดดทุกครั้งนะย้ำนะคะอันนี้ skincare routine หลักที่คุณต้องทำทุกวันการันตีโดยหมอผิวหนังและวารสารความงามทั่วโลกพูดเหมือนกันเรื่อง